ด้วย อะไรนะ มาเป็นหัวรถไฟหน่อยตายแล้วตรงนี้ตำรวจเข้ามาก็ดีเหมือนกัน
อ่าค่าข้าวต้มมัดนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะคะตอนนี้นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หางเครื่องใครขับเหรออ๋อ นี่แหละนั่งรถนานจัดไง นั่งรถนานจัดมันกระเทือนกระเทือนกระเทือนตลอดเวลามันจะเป็นอย่างเงี้ย อะไรนะ ไส้กับสมองรวมกันแล้วเรียบร้อยเลยน่าจะแบ่งขายกันคนละโลสองโล อะไรนะ เหลือแต่เรือ อ๋อเหลือพายเรือตามแล้วทีนี้ อย่าเลยแม่
น้ำท่วมแน่
หรือร้องที่ไหนแล้วน้องที่ร้องระบายเรือ
<laughs> จะพายเรือ
ว่ายน้ำไป ขอเบอร์คนขับรถหน่อยให้ขับเบาๆ ขับแรงไป อีกเพลงนึงกันฮะเพลงเร็วสวยขยี้ใจครับ เพลงนี้ชอบกันทุกจังหวัด สวยขยี้ใจเศร้าไม่อ้างนางไอ ลูกดี ส่งกระใสเขินเขินมาสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่เจ้าจะมีลูกดีก็พอได้ กระบูนใดใดพอสวดทรง องค์เอวเผยพลังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนาของไอ้แน่นาได้ไหมคนดี
คนสุดท้ายคือใคร
สิมีบุญบนอสาตีสิได้บายสีสู่ขวัญรับนา
คนสุดท้ายคือใคร
มา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมอย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายมาสตรีมือสองส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี หล งรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ที่ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย น้าแม่ยอดยายี ขอบคุณครับสวยขยี้ใจฮะ อ่า มองแม่ แม่ก็ยังต่อคิวเป็นรถรถนี่อยู่เนาะรถไฟอยู่เนาะ
ค่าข้าวต้มมัดนะแม่นะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่พักได้พักข้อเข่ากันได้ก่อนต่อไปเป็นเพลงช้า
ทุกคนมอบได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มเพลงช้าแล้วนะคะ
ประทานโทษครับคุณแม่กระดาษใบนี้เขียนมาฮะแล้วก็ถือไปถือมาหมึกหายหมดเลยครับ นะฮะ ดูที่มือผมนี่ครับ อาโบไม่มีอะไรเลยจริงๆหายไปแล้ว
เขาส่งกระดาษเปล่าไป
หายเกลี้ยงเลย ใครขอมารบกวนตะโกนมานิดนึงนะฮะ อะไรนะ วอนรัก
เออเขาขอบอลรักเหรอ
ของพี่แอล ฟังเพลงหมอร้องไห้ โอ้ใจ มันมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีการแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว ตั้งทีแล้วสูงเลยเกิดไม่รอด ลานเทสะเทือนเสียงลมผิดคีย์เสียงลมพัดเตือนเขาคืนยอดตองคิดถึงเนื้อทองสาวสาวอะไรนะแม่ ลั่นทม ก็จากลานเทจำเนื้อสับสนนะอะไรนะ อะไรนะ ดอกไม้กับก้อนอิฐควงใครมาใส่แว่นตาใสๆสาวมาแล้วไงจะไม่รักใครไงล่ะ ประมาณนี้นะ ร้องอีกเดี๋ยวพลาดขอบคุณครับจ้าสาวงามพิจิตร ตรงนี้เลยสาวงามพิจิตรนาพิชวนมองไอ้หนุ่มบางทองจงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากใจอ่อนฮิตอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปองขอบคุณครับ จ้าลองแล้วเป็นทะเลฟ้าครึ้มตั้งเขาสีเทามองคลื
ค่าข้าวต้มมัดนะคะมาเลยจ้า
น ลูกยางกระดิ่งยอดไม้ป่า
หามาเลยจ้า
ด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วน
เมื่อคืนโดนก่อนมาไง
ลมส
เมื่อคืนโดนก่อนมาไง
วนผส มท้องฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสมลมทะเล ขอบคุณครับ ขอบคุณมากอะไรนะ ลองมันไม่มีจริงเลยนี่สรุปเราเป็นใครอ่ะเรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ขอบคุณครับ กล้องไหนจ้าโอ้โหไกลเลยซูมถึงแล้วเนี่ยไปไกลอย่างนั้นล่ะ ถ่ายใกล้ซิเห็นหลุมขนอะไรเห็นขนจมูกเห็นอะไรเงี้ย นะถ่ายไกลไป
ตากล้องอยู่นี่ข้างหลังหนู
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่เขาอยู่นู่น
จ้าจ้า
อะไรอ่ะ
กอดแก้จนอ่ะจับมือไหมจับมือไหมจับมือเดี๋ยวลองให้ฟัง จ้าทำจมูกบานด้วยอุ้ยไม่อายเขาขนจมูกไม่ตัดเลย มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแก้แม่บอกได้ไงอ่ะ อ๋อทุกคนกอดแค่เพียงค่อยๆไม่รอยกอดนี้ จ๋า มาจากพะเยากวานพะเยาใช่ไหมมาจากพะเยาอย่างนี้
ไม่ต้องเข้าไปก็ได้มันเก็บคนเดียวได้เดี๋ยวหนูบอกให้มา
โอ้โอ้โอ้
ถือกล้องแป๊บหนึ่ง้
โอ ละเนอทำบุญจังได้แล้ว
ถือกล้องแป๊บ
ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนา กวานแห่งพะเยายามละเนอ นี่ผมนะ จ๋า ดาวมีไว้เบิ่งด้วย อะไรนะ ดาวมีไว้เบิ่งแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่งไอเอื้อมบ่ถึงดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันไอจังได้กอดยามคือทอดได้แต่ลอยมองได้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้นสบตาจะไม่ดึงขึ้นเวทีเลยนี่
ปกตินะไม่ใช่หนูคนเดียวรวมนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำสังหลังโอ้โหเพลงโหดด้วยเจ้าดังได้นะ
อุ้ยค่าข้าวต้มมัดมาเหรอเขารวมๆมาโอ้ยรวมมาได้หนึ่งพัน
อัดวิดีโอด้วยนะ จ้ะ <coughs> เพลงโหดด้วยเพลงโหดตั้งใจฟังครับทุกคน
มีแม่คนไหนมอบค่าข้าวต้มมัดอีกไหมคะ
<coughs> โอ้
ไม่มีนะไม่มีนะ
ยหวน
<laughs> ตอนนี้ได้
ขบวนขันหมากมาแล้ว
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะคะ
น้ำตาไหลใจแป้วเสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลา
เกดออกกำลังกายเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> เกดมีเต้น
ขอลิเกท่อนหนึ่ง ท่อนโจรเนี้ย
เขาเริ่มเขาเริ่มวิ่งลู่วิ่งแล้วภูเก็ตอ่ะ
ไม่ได้บอกยังไหวๆอยู่เอาลิเกท่อนโจรด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลิเกเสร็จแล้วจะร้องเพลงแล้วนะจ๊ะมา
หนูให้หนูให้แม่ที่จะมอบแม่พระแม่ย่าออกมาแล้ว
เอาท่อนโจรเหรอแม่ แหมขายดีจริงเลยท่อนโจรเนี่ย
เพราะว่าหนูไม่มีใครได้ไปข้างหลังไง
ผมโจรใหญ่ชื่อไรอัน ออก เหนื่อยอะแม่
เหนื่อย
บ้านทั่วหน้า ผมอยู่คนเดียวในป่านึกกลัวพวกมาจีบลุน ต่อแม่ต่อไหม อีกนึงออกแล้วนะพอยัง ไอ้จบนึกไปนึกมา ก็ไม่น่า จะกลัวเพราะตัวของตั
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ว
มอบได้เลยแม่
เอาก็เป็นโจรเนี่ยเออกลัวอะไรแล้วขอบคุณครับ
ใช่อันนี้แม่ย่ามอบได้เลยแม่รอตรงนี้แหละมอบได้เลย
มาเพลงช้าอ่ะกับเพลงเก็บเศษแก้วครับผม
เก็บเสร็จแก้ว
ช้าๆหวานๆไปอุ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับครับ
อ่ะแม่ย่านะคะ
จ้าจ้า เดี๋ยวรับถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่หันหน้ามาทางนี้เอออ่ะตากล้องไปทางโน้นอ่ะ เขามอบพระแม่ย่าให้น้องนะคะ
แม่อย่าเพิ่งปล่อยนะร่วงนะ ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก
เดี๋ยวเอาของไปให้โบ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครใจดำน้ำ
ขอบคุณค่ะ
หรือมา
ได้ได้เดี๋ยวหนูไปมัดเองแม่
อกเธอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
บ้านอยู่ไกลกัน
จ้ะขอบคุณมากนะคะแม่
ทุกวันเห็นเธอนั่งเมอ แอบมองไปเสมอจึงรู้ว่าเธอผิดหวัง
สวยกว่าในทีวี
แววตาเศร้าๆเงียบเหงาดวงใจบาดเจ็บ
พ่อถือพ่อถือกล้องไป
น้ำใจต้องเล็บ คงเจ็บไม่เท่ากระมัง ทุกเรื่องของแพงยังพอออกแรงช่วยมั่ง ทุกเรื่องความผิดหวัง ที่ได้แต่นั่งเห็นใจ ร้องไห้เธอ ถ้ามันอัดอั้นอุรา ปล่อยให้น้ำตา ล้างตาจะได้สดใส ความเศร้าเหลือเศษด้วยอุบัติเหตุหัวใจ เห็นเธอร้องไห้อยากถอดใจไปรองน้ำตา คอยเอาแก้วแตกมาลองทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ผมก็จะคืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี้นะมาเป็นแก้วตา คนจน
เอาไปวางในตะกร้านะปะ เอาไปใส่ตะกร้า
คอยเอาแก้วแตกมาลองทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ผมก็จะกลืนไม่ว่าจะเก็บเศษแก้วนี้นะมาเป็นแก้วตา คนจน อุปทานโทษใช้ผ้ายี่ห้ออะไรทำไมเหนียวจัง อ๋อปิดมุกเป็นมุกขอบคุณครับ
เป็นมุกเป็นมุก
ประมูลเดี๋ยวซับก่อนมันมันมากเลยตัวนี้จริงๆอ่ะพอหายมันก็หน่อย
เออหาเล่นเด้อ
ไม่ต้องเช็ดได้ไง อ๋อขอบคุณครับนะ ฮะประมูลแล้วเป็นการหารายได้เสริมฮะเริ่มเท่าไหร่อืมห้าสิบตังค์ก็ได้ครับ นะ
เออประมูลจะชู่ไป
อ่า อ่าอีกสักเพลงแล้วกันฮะเพิ่งผ่านลำเล็กแม่พึ่งมานะฮะกับเพลงนี้ครับดวงจันทร์ไม่มีครับ
ผอไปไหนวะผออะเพลงเพลงโปรดผอนะ
เดือนโด หมู่ดาวสกาวโส ลมเอ้ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ขันโคเห็นอยู่รำไร สวรรค์สำคัญมั่นหมายไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่ง ห่วงบางประการย้อน คิดถึงจริงๆแอบอิงหนุนตักคนงามความรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉะนั้นยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานลวงใจจนเหลือรำพัน อยู่ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหาเพียงเธออยากเจอลงเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเด็กใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ
อากาศร้อนนะคะ
เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหาเพียงเธออยากเจอลงเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแน่เก็บเด็กใจ ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ขอบคุณครับ อ่า
พี่ม่านไหม
ขอบคุณครับ
ได้ถ่ายรูปยังเขาให้ถ่ายรูปแค่หน้าเวทีนะไม่ไปส่งที่รถนะ
ถูกใจนะถูกใจ ร้องเก้าสิบเก้าดีกว่าเผื่อรวย
เขาไม่ไปส่งที่รถนะถ่ายรูปหน้าเวทีเลย
นะ เราจะห้าร้อยอุ้ยได้เยอะอีก พอไหม
ไป
พอไหม ไม่ต้องทอนครับเป็นเป็นไปเลยแบงค์ลงไปหมดเลย
เอาไปส่งที่ไหนก็ไปเลย จะไปส่งสนามบินจะไปส่งโรงแรมก็ไปเลย
หักเพียงร้อย ไม่ให้ไปมาห้าร้อยแล้วโอ้โห โอนได้ไหมไปปริ้นคิวโค้ดมา
อ้าวได้เป็นถ่ายที่สนามบินยังตอนมา
โอเคฮะเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายนะฮะ
อ๋อพี่ไม่ได้ไป
กับเพลงรักเก่าข้างกองฟางครับ
อ๋อ แม่รักเก่ามาแล้วนะแม่ตอนนี้ได้เท่าไหร่
ขอบคุณมากครับนี่ครับ
ค่าข้าวต้มมัดไหมคะ
มีแบงค์พันแน่เลย
ค่าข้าวต้มมัดไหมคะ
มีหักหักอันนี้ป่ะหัก
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะคะแม่มีใครจะมอบเพิ่มเติมนะคะแจ้งได้นะคะ
นี่หักอะไร นี่กับอะไรนะ บวกหรือว่านักคบหา
ตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นสองพันสองสองร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่สองร้อย
รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยอ่อนอ่อนที่ข้างกองฟ้า
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแล้วนะคะ
สอ งเราเคียงข้างที่ใต้ใบมอนของร่มกิ่งไผ่
ขอบคุณนะคะ สองร้อยจ้า
เคยปั๊มปากดวงใจ
ไม่เอ่ยนามมีมาด้วยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา
เมื่อกี้สองร้อย
แม
ไม่เอ่ย้นามหนึ่งพันบาทค่ะ
จากไป เป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยนะคะตอนนี้นะคะมีใครจะปิดยอดไหมคะแจ้งได้เลยนะคะ
ลื มคนบ้านป่าเคยนำพา เอาแรงกัน
เก็บเก็บเก็บ
คงหลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนข้างบ้าน
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยนะจ๊ะ
เคยอุ้มเคยโอบไม่รู้
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
นี่ข้างตัวเป็นกับนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะครับถ่ายรูปสักหนึ่งครับนะฮะ นี่เดินเข้ามาเป็นแฟนเลยอั้นเลย
ของน้องโบได้เจ็ดร้อยนะจ๊ะ
ใส่แว่นกันด้วย
ไม่ไม่ออกนามโอ้โหน่ารักที่สุดคนไม่ออกนามปิดยอดให้หนูเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อนะไม่ออกปิดไปแล้วแม่
มาลงกลางเลยนะครับเดี๋ยวมาครับผมเดี๋ยวมาเลยครับนะฮะ
หมื่นห้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเก็บสมุดเลยจ้า
สิ่งที่ควรระวังในการเดินเข้ามานะครับคือการระวังเหยียบเล็บขบและก็ตาปลาของคนข้างๆนะครับ
ถ่ายรูปแล้วค่ะถ่ายรูปแล้วค่ะ โอ้ยกูได้ถั่วบานเลยอะ
ครับผมเชิญครับทุกท่านเลยนะครับ
<laughs>
มา
แต่ก็
ขอชูคอได้ไหมได้ยินแว่วๆ
กล้าไว้อย่าให้สมุดหนูหายนะสมุดหายนี่หนูหมดนะจ๊ะบอกให้
พร้อมไหมจ๊ะ เฮ้ยตังใครลูกร้อยหนึ่งอ่ะของเราปะ
นั่นเห็นตังเขาอยู่ข้างบนนู่น
เก็บเลยเก็บไปเก็บไป เก็บไปซื้อที่เซเว่น มาเราไหมจ๊ะ
<laughs> พี่หงปิดเหรอพี่หงพี่หงปิดแล้วหนูปิดไปแล้วนะพี่หง
หนึ่งสองสาม
พี่หงจะปิดก็พี่หงให้มารายงานวันที่
ทำไม่อ่อนโอเคอย่างนั้นแหละ ดังๆแม่ดังๆหนึ่งสองสาม
ต่อไปวันที่ยี่สิบสองนะคะต่อไปวันที่ยี่สิบสองนะคะ
อีกสักทีครับหนึ่งสองสาม
ถ้าพี่จะปิดนะคะพี่โอนแล้วแจ้งหนูเลยนะคะแล้วหนูจะยกยอดไปวันที่ยี่สิบสองให้นะจ๊ะ
ดีงามมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เห็นทุกคนครับ นะฮะวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับผมเป็นอันกับอังกฤษฮะยินดีที่มาหาทุกท่านครั้งแรกเลยวันนี้ที่สุโขทัยนะครับและก็คาดว่าคงจะมีครั้งต่อไปนะครับวันนี้ดีใจมากนะครับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โบ ของน้องโบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
จบแล้วนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะคะ
บ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ
เก็บเลยนะเก็บเลย เดี๋ยวหายหมด
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
หิวน้ำขึ้นมาทันที
รบกวนอุ้มน้องตัวเล็กขึ้นมาจับนิดนึงได้ไหมฮะนะขอบคุณครับ
อะไรนะ
โอเค
ให้ให้
ครับ
ให้อุ้มน้องขึ้นไปเล่น
ขอบคุณนะครับ
ให้อุ้มน้องขึ้นไปเล่นหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ
บ๊ายบายทุกคนนะคะ
อ่าป้าใจเหรอ
น้องค้างนะคะพรุ่งนี้น้องบินกลับนะคะส่วนแม่กับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
หนู นะคะ กลับเลยนะจ๊ะเพราะว่า
สวัสดีครับเอาจับมือได้นะ
นะไปเห็นเป็นพี่ไหมเห็นจ้าเห็นค่ะ
คิดอะไรโบด้วย
เห็นค่ะ เห็นค่ะพี่หงเห็นแล้วจ้า
อย่าล้างเราอย่าล้างใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับจับมือเขาทุกคนแล้วเนาะไปแล้วนะ
เขาไม่ให้เข้าเด้อพี่เอ๋
ทุกคนนะใครยังไม่จับก็ฝากไปจับด้วย
เขาไม่ให้เข้าเด้อวันเนี้ย
นะครับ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 
เราจะเอากล่องใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณตังร่วงไหน
น้องมาไงอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
อาถ่ายยังไงกดเลยกดเลย
เขารถเขาจอดอยู่ข้างใน กลัวโบอดไง
อ่าและนั่นละโอเคไปแล้วจ้า
โบก็ไปซื้อของเซเว่นกินเมื่อกี้ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับจะได้มาจากไหนพี่อ่า เรียก นี่ปากหวานเหมือนไม่มีจริงสรุปไม่มีจริงไม่มีจริงขอบคุณครับไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ อ่า